สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูสิ ทุ่งนา เขานาปังมัน มันเฮ็ดเขานาปังกัน บรรยากาศทุ่งนาสีเขียว เพิ่งเฮ็ดนาปังกันสุดลูกหูลูกตากันเลยจ้าเพื่อนๆ ว่าแม่นเขานาปีเด้อ เขานาปัง บรรยากาศสวยงาม สีเขียวสบายตาจ้ะ บ้านนาเรา ทางยโสธรด้วยจ้ะเพื่อนๆ อู้สุดลูกหูลูกตาเลย นก นกกระยางขาว บรรยากาศยามมื้อเช้าที่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆ ทางนี้เฮ็ดนาปังนะจ้ะ นาปีบ่ค่อยได้กินข้าวได้เกี่ยวข้าว น้ำท่วม ลงมาเฮ็ดนาปังเอา บรรยากาศสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ข้าวเขียวเต็มท้องทุ่งเลย นี่บ้านนา บรรยากาศงามๆ สบายตาทุ่งนาสีเขียว อ้าว ลุยไปทำไมเนี่ย ลงมา ขึ้นมาเลย เร็วๆ ขึ้นมาเลยเร็ว โอ้ สวยงามมาก งามคักเพื่อนๆ บรรยากาศสีเขียวสบายตา ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยจ้า